โย่ โย่ มาแบบไม่บอกไม่กล่าว สวัสดีค่ะ ชัวร์มาแล้ว มันมี feel ละวันนี้ อืม ใช่ มี feel แล้ว โอ้ สวัสดีครับ ทุกคนทำอะไรอยู่ครับ ทุกคนทำอะไรอยู่ครับ นี่ครับคนมี feel ชัวร์ มี feel โอ้ปวดคอจัง สวัสดีจ้าดีค่ะ ฟิลมานานปะคะพี่ ชื่อไลฟ์ตั้งว่า มาแป๊บ มาแป๊บเดียวฟิลฟิล ไม่รู้ เหมือนรู้ว่าคิดถึงอยู่ คิดถึงเหมือนกัน คิดถึงไงก็เลยมา ทุกคนคิดถึง ทุกคนคิดถึงมีไหมมีคิดถึงทุกคนมาก โอ้ย หนูมอมมาก หนูไปปั่นงานมา เรียนอยู่เหรอ แป๊บเดียว เท่ากับ 48 ชั่วโมงล้อเล่น รายงานตัวครับ เช็คชื่อครับ เช็คชื่อทุกคน เช็คชื่อค่ะ สวัสดีครับ เน็ตแกงแล้ว เน็ตใครอีกแล้ว วันนี้อยากไลฟ์แบบมีเพลงฟังไม่อยาก เปลี่ยนเน็ตอีกแล้วนะ เน็ตกากอีกแล้วเหรอ น้อยใจอะ ทุกคนเน็ตมันแย่มากไหมอะ เน็ตแย่ปะ รายงานตัวครับด้านเช็คชื่อครับด้าน หล่อเท่แบบ144คืออะไรอะ ทำไมต้อง144คืออะไร สวัสดีครับ ทุกคนเช็คชื่อ ฟังเพลงอะไรเดย์เอาอีกแหละ ไม่มีเพลงฟังอีกแหละ นี่ครับเตงนี่ครับ ลำตึงๆเพื่อถวายพระแอปเฮ้ย เป็นงั้นไป ให้ทายว่าฟังเพลงอะไรอยู่ ได้ยินไหม คิดถึงทุกคนจัง เชื่อไหม อะไรคือ144อะ ถึงเน็ตจะแย่แต่พี่ก็มีแค่มิลินคนเดียว โอ้ ขออนุญาตแคปเลยคนนี้ โอ้ มิลินดีใจว่าแกมาก่อนฉันแข่งพรุ่งนี้เป็นกำลังใจให้ฉันได้มากสู้ๆนะ แข่งอะไร ทำได้อยู่แล้ว พวกคนเก่งทุกคนของฉัน ของฉันวะของมิ ทุกคนจำได้ป้ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีอะไรใช่ไหมแล้วมีก็เรียกทุกคนว่าคุณ แล้วก็เรียกแทนตัวเองว่าเขาแบบคุณกับเขา แล้วตอนนี้ มีก็เปลี่ยนสรรพนามเป็นมั่วซั่วเลย อยากไปงานกีฬาสีครับ อยากเจอมีอยากเจอทุกคนเหมือนกันนะ ขอเพลงได้ครับ ดีเจ ใจดี ฟังอันนี้กิฟต์ครับ เย่ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ อ๋อ มันคือ 144P แบบพิก แบบอันนั้นใช่ไหม เรียกอีกได้ไหม ได้เลย คุณกับเขา มันเพิ่งกินข้าวอ่ะ โอ้มันอย่างเงี้ย มันอย่างเงี้ย จำได้แต่เรียกว่าโจรป่า ใช่ผมก็เรียกทุกคนว่าโจรป่า โอ้สาวเซี่ยงไฮ้เหรอได้เลย เฮ้ยขอบคุณสำหรับน่องไก่ครับ อร่อยจังเลย มา สาวเซี่ยงไฮ้ ชอบมาก คิดถึงค็อกเทลให้ไฮน้องชิมิให้ไฮครับ ไม่ได้เรียนเป็นไงบ้าง ปั่นงานสนุกดีค่ะ เฮ้ยแมว ขอบคุณค่ะ เรียกมินว่าอะไรมินหรือที่รัก ทุกคน เมลที่หนูเห็นคลิปหนึ่งที่เมลเรียกว่ามิลินขามิลินขานะคืออะไรอะ เมลนินทาอะไรมิ ครับ ไม่เหนื่อย ระดับนี้ แกล้งปลาของขวัญดีไหมนะ เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยละเริ่มรู้สึกจะเหนื่อยแล้วค่ะนี่ครับพี่อยากเจอมิลินมากๆเลยครับคิดถึงแล้วครับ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 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะเย้ มีคนให้เรียกให้เมลเรียกมิลินค่ะจริงอ๋อ มิลินขาเวอร์ ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับ77จังหวัดนะครับ ไม่แล้วมียังไม่ได้แซวเมลเลย แต่งงว่าทีเรียกแล้วมีไปดูแบบ หลายรอบ สวัสดีแบตจะหมดเหมือนกัน ชาร์จเลย มีกีตาร์ด้วยเหรอมี ใช่ น้องตะแนวค่ะ ไม่ได้เล่นนานแล้วอะ โอ้ ไว้ก่อนเลย ได้ไปสอบไหมครับ เพลงที่สุดทางแพ้ แย่มาก เมล เมลกับมิ้น พี่การ์ตูนด้วย แย่มาก แล้วหนูอะเชื่อจริงทุกคน แล้วหนูเครียดมาก แย่จริงๆ ลองดิดหน่อยปะ ไม่ได้จับเลยอะ เฮ้ย เพี้ยนไหมเพี้ยน ขอบคุณสำหรับกระต่ายค่ะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบค่ะ เย้ ไม่เอาไม่ดีดให้ฟังหรอกทุกคนรอฟิลก่อน มีแค่เธอ ความจริงเราสอง เชื่อจริงเหรอ เชื่อจริง จริงๆ เชื่อแบบเชื่อเลยอะ Santa Claus is coming to town again ไม่ได้ผมสั้นลงอีกแล้วเหรอคะ เฮ้ย ไม่เอาแล้ว มันไม่สั้นแล้ว ปีนี้มีไม่เอานะ อ่ะขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับของหมาค่ะ หมากระดกตูดนี่ <laughs> อะไรวะ อ่ะขอบคุณสำหรับ อ่างเปาค่ะ ขอบคุณสำหรับอันนั้นอะเขาเรียกอะไรนะ พี่ลินผมยาวแล้วครับอ่ะหมา น้องหมาคาโปหาเล่นกีตาร์ยากขึ้น100เท่าจริง หนูอะเป็นคนที่ติดคาโปมาก น้องมีครับพี่ขอกำลังใจไปออกกำลังกายได้ไหม สู้ๆนะคะ ขอให้สนุกกับการออกกำลังกาย ร่างกายจะได้แข็งแรง กินผัก เอาไว้อวดสาวๆ เลิศ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> น้องเอาอ่านซ้ำทำไม นี่เดี๋ยวหนูให้ดูซากคาโป้ที่มันพัง มีแค่เธอใจ แม้ความจริงเราสองคนกัน พี่ไม่ติดคาโป้แต่ติดมินิดิขี้โม้ที่สุด น้องมีมีกล้ามยังครับ อาจจะยังนะคะ แต่ว่า ไขมันเนี่ย ให้เลย เจอกันวันอาทิตย์นะจ๊ะบรูเจอกันครับบรู ขอกำลังใจดูน้องมีหน่อยครับ ทำไมต้องขอกำลังใจดูน้องมี ไว้อะไรให้น้องคาโป แล้วคาโปอ่ะมันเป็นแบบหนูเขียนชื่อตัวเองไว้ แต่ว่ามันลอกไปหมดแล้ว ผมสั้นหรือผมยาวก็น่ารักสดใสเสมอตลอดแหละครับ มีหรือคนในใจคะ มีหรือคนในใจคะ ชอบเพลงนี้ อันไหนตอบเพลงอะไร อยากเจอครับอยากเจอเหมือนกันครับ ช่วงนี้ติดฟังเพลงอะไรครับ ช่วงนี้ติดฟัง ช่วงนี้ฟัง เพลงอะไรอะหนูก็ฟังมั่วๆ ฟังอะไรปล่อยวางของเพเกาค่ะเคยฟังปะ รู้สึกว่ามันเฟี้ยวดีก็เลยแบบ ก็เลยฟัง ไม่ซื้อใหม่หรอคะโปรอฟิลอยู่ค่ะมันไม่มีฟิลสั่งสักทีก็เลย ไม่ได้เลิกอ่ะ <laughs> เห็นหน้ามาใหม่มินยังเห็นแล้วน่ารักมากแต่ว่า ต่อให้ตัดทรงอะไรเขาก็น่ารักอยู่ดี แต่ช่วงนี้เราติดมิลินขี้โม้จริงๆเลย ฉันร้องไห้เป็นหมื่นครั้งเพื่อมาเจอเธอ วันอาทิตย์เลยได้ไหมอยากได้ลายเซ็นนี้แล้ว อยากเจอทุกคนจังคิดถึงที่สุดในโลกเลยครับ มีแบบส่องน้องซีเจมรุ่นเท่าปะ น่ารักอะ น่ารักกว่าหลายคนเลยอะ หนูไปบอกหนูเพิ่งบอกมิ้น ว่าแบบน่ารักกันจังเลยโอ้ขอบคุณสำหรับทองหยิบทองหยอดฝอยทองค่ะ ซื้อคาโป้ต้องรอฟิลด้วยเหรอ ชีวิตหนูอะมันต้องรอฟิลและเติมฟิลอยู่ตลอดละ อืม ชอบความท่ามือกรีดกาย หนูติดจากเพื่อนมาเพื่อนมันชอบทำแบบ อ่ะประมาณนี้อ่ะไก่ทอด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  เห็นหน้าม้าใหม่มิ้นหรือยังเห็นแล้วน่ารักมากน่ารักที่สุดเลยล่ะ น่ารักทุกคน รอฟิลเท่ากับขี้เกียจซื้อจริงๆมันรอฟิลฟิลมันยังไม่ boost อ่ะขอบคุณสำหรับแมวดำค่ะ แล้วถ้าบอลชนะมีฟิลไหม ช่วงนี้หนูไม่ได้ดูบอลเลยอะทุกคน ไก่มาได้มับเฮ้ย ไม่เอาสิ <laughs> อะไรของมีวะ มินดีวะสงกรานต์อยากเล่นแล้วเนี่ย กายเบสไปเดทกันวันนี้ทุกคนคะ บายอะ บายอะ บายส่งชุดมาให้มีดูเว้ย ส่งชุดให้มีดูแล้วก็ถามมีว่าแปลกไหม มีก็บอกว่าไม่แปลกแล้วมีก็ถามว่าไปไหนแล้วมันก็บอกว่า ไปเที่ยวกับเกฟสองคน สุดยอด <laughs> ขอถามจากวงในเลยวันอาทิตย์แม่มิ้นจะมาลายเซ็นมีไหม คุณแม่คิดถึงคุณแม่จังเลย มีชอบคุยกับคุณแม่มินที่สุดในโลก คุณแม่นะมินอามินมีชอบคุยมาก ชอบมาก แม่ชวนมีเลย แล้วก็พิมพ์มาว่า ไปเที่ยวกับเกฟสองคน แล้วก็ไม่มีอะไรต่อจากนั้น ไม่มีคำชวนสักคำ <laughs> แค่อย่างเดียว เป็นเพื่อนรักเธอ มินร้อนๆหนาวๆแล้วรู้สึกมรดกอยู่ไม่สุข มรดกของมิ้นอยู่กับหนูตั้งนานแล้วค่ะ อยู่กับมีตั้งนานแล้วค่ะทุกคนค่ะ ประโยคบอกเล่าเฉยๆนมจริงจริงจริงอ่ะ Santa Claus is coming to town แต่สุดท้ายก็ไม่มีวันได้ใจ หนูหาเพลงฟังอยู่ทุกคน ก็ชวนมิ้นไปเดทสิเผื่อแม่มิ้นไปด้วย ไม่ต้องชวนค่ะ แม่มิ้นกับหนูนี่รักกันที่สุดแค่มองตาก็หลุดใจ บายบอกคราวก่อนไม่ชวนคราวก่อนไม่ใช่หนูคราวก่อนนั่นเมลอ่ะขอบคุณสำหรับ love ค่ะ อะไรคือขอบคุณสำหรับ love ฟังเพลงอะไรเนี่ยเดี๋ยวพี่ตามไปฟัง list น้องมีนะ ได้เลยมันมีใครสร้าง playlist มีบ้างเห็นตอนนั้นมีคนบอกว่าจะสร้าง playlist มีอยู่ <laughs> ไฮไฮคิดถึงน้องมีที่สุดเลยเคิร์ฟมาทันไหมเพิ่งเล่นเกมเสร็จทันตลอดครับ เมลมินเกมบายมิลินต้องหาคู่แล้วอะไม่ไม่ไม่รักใครแล้วมีแต่คนใจร้ายสุดท้ายก็ไม่มีวันได้ใจ พี่ยังวนเพลงจากฉันถึงเธออยู่เลย เพลงอะไรอ่ะไอ้นี่ปะหนูว่าหนูเคยฟัง บินฟลายขอลานดอกไม้ แฟนคลับไม่ใจร้ายนะใช่ไงเพราะว่าทุกคนไม่ใจร้ายมีก็เลยรักทุกคนไงครับ
ตกซ้ำๆ จนฉัน
แกเบฟบอกว่าเอาคืนบอกว่าครั้งที่เราไม่ชวนเขาอยากไปเดทกัน ให้เขาอยู่ด้วยกันนั่นแหละ มีก็มีแฟนเพียบเลยนะแฟนคลับรักที่สุดเลยรักแฟนคลับที่สุดเลยครับ หนูฟัง Tattoo Color ปะ หนูชาวนัวตัวจริงมิเนี่ยชาวนัวตัวจริงกะละครั้ง4กะละครั้ง5มิก็ไปปีนี้กะละครั้ง6จะมีไหมนะไม่รู้แต่มิพลาดไม่ได้มิรักมากอ่ะ ผมนี่แฟนพันธุ์แท้นะคะผม
ของเดือน พฤษภา อาจมีน้ำตา แต่หัวใจ
รักน้องมีที่สุด รักทุกคนที่สุดเหมือนกันเลย
เดือน มิถุนา เดือนแห่งความ
member ปากหวาน
พ้นไป ไม่เป็นไร เธอยังมีรัก
ชอบเพลงไหนของ Tattoo ที่สุดครับ ชอบรักแรกพบค่ะ The Best อยู่แล้วแต่จริงๆก็ชอบซ่อนหาเพราะว่าหนูชอบแบบว่าตรงท่อนเปิด มันแบบ
หาก็ยังไม่มี
กูด
ใคร
เขินนะคะมีคนบอกรักถ้าบอกบ่อยๆจะเบื่อไหม ไม่เอาก็ไม่บอกบ่อยๆจะได้ไม่เบื่อไง งั้นขอแค่นั้นจริงๆหน่อยโอ้ยชอบเหมือนกัน เพราะแต่ละคำที่พูดมา ออกจากปากและสายตาช่วงเวลาที่อ่อนไหวใช่ไหม ไหนลองสักเพลงเพลงอะไร ดีใจที่ได้พบเธอเพอร์พีทชอบเพอร์พีทมากๆครับ หนูชอบทุกวงเลย <laughs> หนูเป็นคนที่ชีวิตติดฟังเพลงมากหนูรักการฟังเพลงมากๆ
ยังคงหวัง
พี่ชอบแปลผกผันมาก แปลผกผันไอ้นี่ไหม แปลผกผันที่ร้องว่าอะไรนะ อะไรอะเรื่องของฉันงานนี้เดียวไม่ใช่นี่ใช่ไม่รู้หนูจำไม่ได้แล้ว ร้องเพลงฟ้าเป็นไหมร้องเป็นครับ เกียวย่าบอกชอบเสียงมีตอนร้องสาริกาลิ้นทองเห็นแล้วโหคุณเขาก็เสียงเพราะไม่ใช่ย่อยเหอะ เอามี นี่ชอบกูมากเพลงชาติคนแอบรัก กลัวเธอหลบสายตา กลัวเธอหลบหน้า กัน พี่ชอบศิลปินคนหนึ่งชื่อน้อง mirin BNK48 ครับโอ้ยคนนี้หนูก็ชอบเหมือนกันนะครับพี่นี่ taste ดีมาก ฟังเพลงอะไรดี อืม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  อันนั้นน่ะเพลงอะไรนะ เฮ้ยเมื่อกี้มันมีชื่อเพลงขึ้นมาในหัวหนูอะแต่ว่ามันนึกไม่ออกแล้วออกไปแล้วเข้ามาแล้วออกไปแล้ว เฮ้ยเพลงอะไรนะเมื่อกี้จะเปิดอะ เกียวย่าแอบชอบแกอะโอ้ยมีก็ชอบพี่เขาเหมือนกัน รู้จักพาราดอกไหมฟังสิครับฟังครับแล้วเพลงยุคแบบ80 90ชอบเพลงไหนบ้างครับเป็นล้าน มีไลฟ์ก่อนๆนะมีพูดเรื่องเพลงเก่าอยู่มากเพราะว่ามีก็ฟัง ชอบ ชอบเยอะเลย ก่อนตายรอบที่แล้วผม <laughs> แต่ฟังอินสันสักเพลงก็ดีนะได้เลยครับ เป็นล้านเลยอะพี่ เป็นล้านเลยล่ะครับ ลองคบกันดีปะอยากให้เธอคิดดูได้ปะ ถามถึงเรื่องของเรา <laughs> ขอ Polycat ขอไลฟ์เมลเลยเมลชอบ Polycat มาก พ่อหนูชอบเปิดเพลงเก่าๆให้ฟังค่ะหนูนี่ฟังตั้งแต่เด็กเลยล่ะ การบ้านเยอะไหมครับช่วงนี้ เป็นปึกทำได้ยันข้ามปีหน้า ไม่ได้คุยทำไมถึงเศร้า ฉันมีสิทธิ์หรือยังที่จะเรียกมาจะร้องให้ฟัง อยากให้เราเป็นมากกว่านั้นก็ฉันจริงจังไม่ไหววันนี้ในหัวใจ ไม่เอาอีกแล้วแค่เพื่อนคุยตกลงกันไหมเราลองคบกันดีป่ะ คิดดูได้ป่ะเผื่อมีใครถามถึงเรื่องของเรา ก็บอกกับเขาไปเลยว่า บอกปานินโอ้ฟังปานินเต็มบ้านด้วยเหรอคะเกดดีจังเลย อึ๊บ <laughs> ถ้าได้ฟังเต็มๆสักเพลงคืนนี้คงหลับฝันดี แต่งค่ะ ยินดีค่ะ มีดูไบรอันไปโซยังดูแล้วครับ ระดับผม ไม่ดูได้ไง ไหนลองเรียกน้องแมวดูสิ น้องแมว น้องแมว แต่ว่าตอนช่วงแรกๆ ช่วงแบบตอนจะเดบิวต์หนูก็เรียกเมลเป็นน้องบ่อยอยู่นะ แบบว่า น้องเมล แบบอะไรนะหนูจำได้ ตอนนั้นที่ขึ้น ที่เล่นเกมกันที่ คอนเดบิวต์ใช่ไหม วันเปิดตัวเอ้ยวันเดบิวต์ <laughs> แล้วไอ้ที่เล่น หัวก้อยกันอะแล้วแบบว่า เมลอะยืนข้างหนูหนูก็พูดใส่ไมค์ว่า พี่พี่น้องหนูอยากเล่น <laughs> ได้แจ้งเตือนมาทันไหมครับ ทันอยู่แล้วครับ ปานินมีชอบเพลงนาฬิกา น้องแมว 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 มิน มินสวัสดี มิน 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 คุณแม่อยู่ข้างๆหรือเปล่า คุณแม่สวัสดีค่ะ คุณแม่สวัสดีครับ มินเอาให้เราคุยกับแม่เดี๋ยวนี้นะ รักจนหมดหัวใจ แค่เพียงแต่เธอ ขอจุ๊บป้าดาว <laughs> คนนั้นเก็บซ่อนความรัก เก็บเมลไปเดทกันไม่ชวนมิเลย เก็บเมลหรือเก็บบาย ทุกคนอย่าไปฟ้องมิ้นสิ เดี๋ยวแผนมรดกเรามันก็ไม่สำเร็จนะ โอ้ยังไม่ออกด้วย แม่ไม่อยู่ ทำไม
อยากให้เธอเข้าใจ Oh baby สัญญาจากนี้ไป หากเรายังต้องเจอ
มินคิดถึงอ่ะ คิดถึงฉันไหมมิน
จะไม่ทำให้เธอ
มินคิดถึงเราไหม
เธอ
เธอคงไม่รู้ว่าเธอจากคนนี้ให้ใจนั้นข้างใน ได้เป็นไปแล้วเปลี่ยนไปเป็นรัก รักจนหมดหัวใจ รักเพียงแต่เธอคิดถึงเหมือนกันมิน ไม่มีอีกแล้ว เพื่อนที่จะไว้ใจ เขิน เขินอะไร เขินอะไร ไว้ไม่ไหว เธอ มันเปลี่ยนไปเป็นรัก รักจนหมดหัวใจ โอ้ยเขิน ทายดิใครอยู่ในใจ <laughs> รักเพียงแต่เธอ ขอเพียงให้เธอได้รู้ จริงๆคนในใจมันก็คือทุกคนเนี่ยแหละค่ะ วันนี้ค่ะมีไลฟ์สองคนเลยครับไม่ต้องทำแล้วงานใครบ้างคะ ใครบ้างเอ่ยใครบ้างคะ ทักทายมาดูไลฟ์ครั้งแรกครับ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  ทุกคนมีอะไรจะบอก ฟิลหมดละ เพราะว่าเราทุกคนแซวเยอะเกิน ทุกคนฟิลหมดแล้วทุกคนฟิลหมดแล้ว ไม่รู้ฟิลหมดแล้วอะ คิดถึงทุกคนคิดถึงมินคิดถึงมิวคิดถึงทุกคน ฟิลหมดแล้ว ทุกคนรู้ไหมเอ้ยขอบคุณค่ะสำหรับน้องไทเกอร์เย่เย่ เอ้ยทุกคนมีรู้นะว่าทุกคนกำลังทำอะไรเนี่ย ทุกคนรู้ไหมวันนี้มีไปปั่นงานใช่ปะเรามีเอาเดนดาวไปอ่านด้วยแล้วสรุปมีก็ทำงานได้แป๊บเดียวแล้วมีก็ มานั่งอ่านเดนดาวแล้วมันก็อ่านไม่ขึ้น Oh baby ทุกคนขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะแต่ว่าคนมันฟิลหมดแล้วทุกคนอย่าพยายามเลย เดี๋ยวมีมาบ่อยๆทุกคนเกี่ยวก้อยกันฟิลหมดแล้วจริงๆ มีกลับมามีอย่าไปมีไปได้เลย ขอบคุณสำหรับเต่าน้อยคอยรัก เปิดไม่กี่เพลงเองนะมิ ก็เยอะแล้ว ก็นี่ไงหน้าไลฟ์นี้เขียนว่ามาแป๊บเดียวฟิลฟิล ไปแล้วพูดจริง ส่งทุกคนเข้านอนก่อนนี่เป็นธรรมเนียม ทุกคนคืนนี้ฝันดีนะคะขอให้ทุกคนหลับไม่ฝันขอให้ทุกคนอย่าฝันดี ฝันร้ายเห็น ผีฝันดีเห็นมินี่ขอให้ทุกคนไม่ต้องสะดุ้งตื่นกลางดึกนะคะอะไรที่ไม่ดีอะไรที่เหนื่อยล้าก็ทิ้งมันไปแค่วันนี้พรุ่งนี้เริ่มใหม่ขอให้ทุกคนหลับแบบว่าพักผ่อนเยอะๆนะคะไม่มีเรื่องที่ต้องคิดมากก่อนนอนนะคะคิดถึงนะจ๊ะฟิลฟิลฟิลคิดถึงเหมือนกันค่ะที่สำคัญเลยมีคิดถึงทุกคนมากมิลินรักทุกคนที่สุดในโลกเลย บ๊ายบายทุกคนรักมากมาย รักทุกคนที่สุดในโลกเลยทุกคนหลับฝันดีนะคะหลับไม่ฝันนะคะจะดีมากเจอกันทุกคนเดี๋ยวมีมาบ่อยๆนะคะบ๊ายบาย